รถขุดรุ่นพิมพ์นิยมส่งตรงจากญี่ปุ่น สวัสดีครับ พบกันที่ P&P อีกเช่นเคยแบบนี้นะครับ ผมมีรถขุดรุ่นฮิตมาให้พี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยครับ กับคันนี้เลยโคมัสุ PC 120 รุ่น 8 ครับ คันนี้ราคาค่าตัวไม่ถึงล้านครับ เพียง 990,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 105,900 บาท ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยครับ สเปคจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นแท็กใหญ่ครับ มีกล้องมองหลังมาให้ครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอาร์มเครนให้ด้วยครับคันนี้ ปีผลิตของเขาจะเป็นปี 2013 ครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 8,483 ชั่วโมงครับ น้ำหนักรถ 12.1 ตันครับ คันนี้วางเป็นเครื่องยนต์โคมัสุ 91.7 แรงม้าครับ สภาพเดิมๆ ส่งตรงจากญี่ปุ่นแท้ 100% เลยครับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาทดสอบการทำงานของตัวรถนะครับ บริษัท P&P เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดครับ กิโลเมตรที่ 31 จังหวัดสมุทรปราการจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม P&P เราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเครื่องจักรนำเข้าคุณภาพแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ